4ราศีดวงแรงกระชากวัยยิ่งแก่ยิ่งเฮงเรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้ง4ราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับยิ่งแก่ยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งแก่ยิ่งอยู่ดีนะครับยิ่งแก่ยิ่งมีเสน่ห์เรามาฟังคำนายทั้ง4ราศีนี้นะครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีมังกรนะครับตลอดเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะครับผมบอกว่าชาวมังกรเนี่ยมาเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะนะครับบอกเลยว่าคุณเองถ้าคาดหวังกับเรื่องของความรักครั้งใหม่หรือบริการกับเรื่องของความรักหรือว่าอยากจะให้ความรักเนี่ยเข้ามาส่งเสริมพื้นดวงสำหรับคุณสำหรับคนโสดอยากมีคู่อยากมองหาใครสักคนผมบอกเลยว่าชาวมังกรตกเป็นลำดับที่1ที่จะมีโอกาสสำหรับเรื่องของความรักเข้ามาอีกครั้งครับลำดับที่2นะครับคือชาวราศีธนูนะครับจริงๆแล้วชาวธนูเองเนี่ยแม้จะอายุน้อยหรืออายุเยอะเองเนี่ยเดือนนี้เองเนี่ยก็เป็นเดือนแห่งความสำเร็จกับเรื่องของความรักครับเพราะโอกาสสำหรับเรื่องของความรักโอกาสสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์โอกาสสำหรับทิศทางใหม่ๆกับเรื่องของความรักเนี่ยเปิดทางสำหรับคุณอย่างแจ่มแจ้งนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับความรักเองเนี่ยยิ่งอายุเยอะยิ่งเห็นผลดีครับเพราะความรักจะวิ่งเข้ามาหาคุณคุณเองมีเสน่ห์มากๆกับใครหลายๆคนครับและแบบที่3นะครับคือชาวราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าชาวเมถุนเองเนี่ยหากเป็นคนที่แซ่บอยู่แล้วนะครับอาจเป็นคนที่เปรี้ยวอยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ายิ่งจะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเพราะตัวคุณเองเนี่ยไม่เกรงใจใครกับเรื่องของบุคลิกรูปลักษณ์รูปร่างนะครับเพราะตัวเองต้องการใครสักคนเนี่ยเข้ามาเติมเต็มกับเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะนะครับจะมีคู่จะมีแฟนนะครับหรือว่ามีคนเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้ชุ่มชื้นอีกครั้งนะครับและแบบที่4นะครับลำดับสุดท้ายเลยคือชาวราศีสิงห์นะครับผมบอกแล้วชาวราศีสิงห์เองเนี่ยก็ดวงโดดเด่นมากๆสำหรับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะครับยิ่งอายุเยอะเนี่ยจะบอกเลยว่ามีความรักเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าภาวะความสัมพันธ์เนี่ยทำให้คุณเนี่ยสดใสอีกครั้งนะครับทำให้คุณได้กลับมาเติมเต็มและรักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะความรักเข้ามาอุปถัมภ์ชีวิตทั้งธุรกิจการงานทั้งความก้าวหน้านะครับและเข้ามาเป็น buddy เชิงการงานและธุรกิจด้วยก็ถือว่าดีมากๆนะครับทั้ง4ราศีนะครับยิ่งเฮงยิ่งเลิศนะครับยิ่งเฮงยิ่งดีนะครับยิ่งแก่ยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งแก่ยิ่งเห็นผลดีสำหรับด้านชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกับความรักในระยะยาวครับ